โอ้จันกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุ๋นโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป เหมือนกามเทพมาลองใจเจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทย อยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจ อยากจะบินตามดอกไม้กับเขาแม้เมาดันบินเข้ากองไฟ เคยคิดว่ารักผุดพองยองใจแต่ยายพบรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็ดหัวเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้เลือจะหวังไม้ปองอะไรไหมดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้น้องน้องสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องโฟกัสฮอแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปฮักไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ้มหากุหลาบและเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพความทำบ่คุ้มครอง กุหลาบดอกนี้ เอาน้ำมาแทนหัวใจเฮ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจอ คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศาเฮฟชิมฟาเรนไฮต์ Everyday ไม่ใช่วันธรรมดา เพราะฉันทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์กุหลาบขายส่งหลังเคสโทรศัพท์ฉันเคยมีรูปเธอแล้วก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างในไม่โมบายมองนอกหน้าต่างบรรยากาศโคตรจะชิลตอนนั้น feel เหมือนฉันเดินในทุ่งดอกคาโมไมล์อาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่เคยคิดถามเธอจะหลอกให้ฉันรักก็ไม่เคยคิดความฉันเคยเข้าใจว่ากุหลาบสวยงาม พอเวลาผ่านไปทรมานผิดทรมานผิดน้ำ รักของเรานั้นเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน ฉันเลยวาดภาพไปไกลเพราะฉันมองฝันนี้หวานเพราะเธอเข้ามาเหมือนกับว่าเธอเข้าใจ ฉันต้องยอมปล่อยเธอไปพร้อมกับคำอธิษฐานพอได้รู้ว่าความรักไม่ชอบที่นี้หา น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอด น้องโฟกัสฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปฮักไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ้มหากุหลาบและเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพความทำบ่คุ้มครอง กุหลาบดอกนี้ เอาน้ำมาแทนหัวใจเฮ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ กุหลาบละเด้อ พอแล้วความรักไม่หาวิมานโนอินใด จากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงข้อตีนใคร อยากเข้าความรักที่ทุกคนไขว่คว้า อยากจะปีนก็ปีนไป ความรักความทุกข์ความสุขความเศร้า เธอจะไม่พบฉันอยู่ในซีนใด กุหลาบดอกนี้ เอาหนามมาแทงหัวใจ จั่งใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ